แล้วก็พี่จินตนานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณแดดไปไสน้อคุณแดด ฝนตกหนักที่ระยองนะคะตอนนี้ พี่จินตนาบอกนะคะ ฝนตกหนักมากที่ระยอง กรุงเทพก็ครึ้ม ฟ้าหลัวนะคะ เขาบอกน้ำเหนือจะมานะคะ อีก3วัน เมื่อวานนี้6วัน เมื่อวานนี้เหลือ5วันนี้ก็เหลือ4พรุ่งนี้ก็เหลือ3ดูจะถึงไหม น้ำจะท่วมไหมกรุงเทพ บ้านอยู่ติดคลองนะคะ ถ้าน้ำท่วมเราก็จะ ผลกระทบของเราจะก่อนเพื่อนเลยนะคะ <laughs> ปีที่น้ำท่วมตอนนั้นถึงเข่าอะค่ะ เข้าในบ้านนะคะ สูงถึงเข่าอะ อยู่ในบ้านอะ น้ำท่วมถึงเข่าอะ อยู่ในบ้านอะ บันไดขั้นที่2 <laughs> น้ำท่วม ของเสียหายหมด นี่ดูนักล่านะคะ นักล่ามาใกล้เรานะคะ เดี๋ยวดูนะคะ ให้ดู นี่ค่ะ นกกระยางนะคะ นักล่านะคะ อ้าว จะไปไหนเธอ อือฮึ เขาแอบไปแล้ว ไม่เห็นแล้ว ลุกขึ้นเขาจะหนีไหมเนี่ย ต้นไม้บัง ไม่เห็นเขาแล้ว ถ้าลุกขึ้นเขาเห็นเราเขาก็จะบินหนีเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะ ก็ว่าอยู่นะ แฟนว่าจะกั้นอิฐหน้าประตูอะ กั้นอิฐหน้าประตู กั้นขึ้นมาสัก ถึงเข่านั่นแหละ แล้วก็หลังบ้านหน้าบ้านกั้นอิฐกั้นไว้เลย แฟนเขาว่าจะทำอยู่วันเนี้ย เราต้องระวังไว้ก่อน <chuckles> เพราะว่าปีที่ท่วมมากๆอ่ะ ปีนั้นอ่ะ เสียหายหมดเลย รถเก๋งอ่ะก็ท่วมไปครึ่งคันนะคะ ที่นั่งอยู่ริมคลองเนี่ย รถเก๋งที่บ้านเขาอยู่ริมคลองอ่ะ เข้าไปครึ่งรถอ่ะ รถในรถน่ะ เสียหายหมดเลย เขาก็ต้องขนออกมาตากหมดเลย มันมาแบบไม่ทันตั้งตัว มาตอนกลางคืน น้ำขึ้นตอนกลางคืน แม่นอนอยู่ข้างล่างนะคะ อยู่บนเตียง <chuckles> เกือบถึงที่นอนแกนะ ขนาดอยู่บนเตียงนะ <chuckles> ตอนนั้นมีหมาอยู่2ตัว หมาก็ขึ้นไปนอนบนบันไดที่ มันเป็นที่พักใช่ไหม เราจะก้าวขึ้นไป 2-3 ก้าวแล้วเขาก็จะเลี้ยวอ่ะ นั่นแหละ หมาก็ขึ้นไปนอนบนนั้นน่ะ มากลางคืนเราเตรียมตัวไม่ทันค่ะ เราไม่รู้ เดี๋ยวปีนี้แฟนเขาจะก่อธรณีหน้าประตูไว้นะคะ น่าจะไม่พลาดนะ อยู่ริมคลองนี่ต้องระวังจริง ขอบคุณมากค่ะที่พี่จินตนาแนะนำนะคะ ปีนั้นจักรเจิกเราก็ถอดหัวถอดอะไรออกหมดเลย ถอดมอเตอร์ถอดอะไรขึ้นจากแต่ว่าจักรเราก็วางไว้นั่นแหละ แต่ว่าเราถอดมอเตอร์ถอดอะไรขึ้นเก็บหมด มันไม่ได้ท่วมถึงท่วมจักรนะ ท่วมแค่ขา จักรเย็บผ้าของเรา ดูปลาหมอคางดำกันจ้าที่คลองบางมดนะคะ